เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลเจ้าพ่อกิมท้ง บ้านชายทะเลกาหลง ได้จัดพิธีเปิดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยความร่วมมือของคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อกิมท้ง และประชาชนชาวตำบลกาหลงค่ะ ซึ่งนำโดยนางทิพยาแซ่จิว ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อกิมท้งค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานวันแรก ได้มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ด้วยการทำบุญตักบาตร จากนั้นร่างทรงจึงได้ประทับทรงองค์เจ้าพ่อกิมท้ง และเจ้าพ่อกวนอู พร้อมประกอบพิธีในศาลและกลางแจ้ง มีการทำฮู้ พิมพ์ธง ลงของเส้นไหว้ พร้อมกับการจุดประทัดอย่างกึกก้องค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีการรำถวายจากคณะลิเก และการแสดงจากคณะสิงโตมังกร เมื่อพิธีการต่างๆเสร็จสิ้นนะคะ ร่างทรงองค์เจ้าพ่อจึงได้มาประพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนที่เข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และโดยภายในงานนะคะยังได้มีลูกศิษย์ที่เคารพนับถือเจ้าพ่อกิมท้งนำอาหารมาออกร้านเลี้ยงฟรีอีกด้วยค่ะ สำหรับงานประจำปีศาลเจ้าพ่อกิมท้งนะคะได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและปฏิบัติสืบต่อกันมาร่วมกว่าร้อยปีแล้วค่ะ เพื่อให้ประชาชนที่นับถือมาเคารพสักการะเพื่อขอโชคลาภโดยจะมีการจัดงานปีละสามวัน ในปีนี้นะคะจัดระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีการไหว้หอเฮียตี การแสดงสิงโตดอกเหมย ลิเก และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ธันวาคม จะมีการประมูลของมงคลเจ้าพ่อกิมท้ง เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา วันที่ สิบห้า ธันวาคม จะมีพิธีส่งเจ้าพ่อกลับสู่สวงสวรรค์ค่ะ ศาลเจ้าพ่อกิมท้งชายทะเลกาหลงนั้นนะคะ นับว่าเป็นที่เคารพสักการะของชุมชน และประชาชนทั่วไปค่ะ หลายคนเดินทางมากราบไหว้อย่างต่อเนื่อง หลังจากได้พรตามที่ขอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน โชคลาภ และขอให้สุขภาพแข็งแรง พ้นโรคภัย งานนี้นะคะจะจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วัน คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหากประชาชนท่านใดนะคะ ต้องการที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชา ก็สามารถไปได้ที่ศาลเจ้าพ่อกิมท้ง บ้านชายทะเลกาหลง อยู่ติดกับสะพานสีรุ้ง บ้านชายทะเลกาหลงค่ะ
สนับสนุนโดย มหาชัยเคเบิลทีวี จ่ายเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน ได้ทั้งเน็ต ได้ทั้งเคเบิลทีวี พร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน